มันมีถามอันหนึ่งเกาะพ่อแม่กินไปตลอดบาปดีได้ไหมฮะ
อันนี้คำถามนี้ดี มีอยู่ทีนึงเว้ยพี่ไปบรรยายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งไม่บอกชื่อแล้วกัน
เออ
ก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยเขาเหมือนกับรอเข้าแถวรอครับรอถามพี่อ่ะเขาจะเดินเข้ามาปรากฏว่ามีคนเดินเข้ามาปุ๊บเขาก็บอกให้ก่อนแล้วก็เอ๊ะทำไมคนนี้เขาไม่ถามสักทีวะปรากฏว่าพอทุกคนถามกันหมดแล้วไม่มาแล้วแกก็เดินเข้ามาถึงได้รู้ว่าคำถามแกแม่งยากจริงๆคำถามแกคือโค้ชคะเราจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่เพื่อให้ลูกมีเงินใช้ไปตลอดชีวิต
ไม่กล้าอ่า อืม ว่า โอ้โห
ยากเนาะ
เออ
ยากมากเลยเอ้า คำถามนี้ยากไปหรือเปล่าครับ
ไม่ยิ่งกว่าวางแผนเกษียณตัวเองอีก <laughs> เพราะเกษียณคนอื่น
ยิ่งกว่าวางแผนเกษียณตัวเองอีกเนอะ อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอาทำไมพี่ถึงถามแบบนี้ล่ะครับก็บอกว่าลูกพี่ไม่ได้เรื่องเลยครับไอเนี่ยถ้ามันเป็นลูกกูเนี่ยกูจะจัดการมันอีกแบบนึงยิ่งไม่ได้เรื่องมึงยิ่งไม่ได้อะไรจากกูเลยถูกไหมแต่นี่เขากลายเป็นว่ายิ่งเป็นห่วงก็เลยบอกว่าพี่ผมไม่รู้จริงๆว่าจะต้องเก็บเงินให้เขาเท่าไหร่ผมว่าเราคุยกับเขาหน่อยดีกว่าไหมเนอะว่าจะทำอะไรกับเขาได้บ้างเนอะอะไรต่างๆที่เขาจะปรับเปลี่ยนได้บ้างเกาะพ่อแม่กินไปตลอดชีวิตเป็นอะไรไหมนะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้เราอย่าไปคุยเลยว่ามันบาปไหมหรือมันอะไรไหมเพราะว่าขออนุญาตพูดตรงไปตรงมาทัวร์ลงไม่กลัวเลยก็คือคุณสร้างเขาขึ้นมาแบบนั้นเองเห็นคุณก็ต้องรับแบบนั้นไป แล้วถ้าเกิดวันนี้คุณยังไม่ตายคุณยังมีเวลาบางส่วนนะที่จะค่อยๆปรับเขาถ้าเห็นว่าแนวโน้มมันไปได้ไม่ดีไปได้ไม่สวยพ่อแม่ต้องปรับวิธีการสอนปรับวิธีการดูแลไม่งั้นเขาก็ไม่ดีขึ้น